ก็ประมาณ 99.99%
80%
90%
ราวๆ60-70%
สำหรับผมมันต้องเกือบจะ100%เลยนะ
การที่ความเสี่ยงต่างๆในชีวิตมันลดน้อยลงจนแทบจะเป็นศูนย์
เป็น safety ของตัวเองในเรื่องแบบสุขภาพจิตข่าวสารบั่นทอนสุขภาพจิตของเราได้เยอะมาก
ไม่ตายครับ
ด้านความเป็นส่วนตัวผม
อะไรทุกอย่างที่เป็นออนไลน์ Zoom Meeting อย่างเงี้ยเขาสามารถ record ข้อมูลเราทั้งหมดไปได้หรือเปล่า
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
สภาพแวดล้อมที่บ้านเราที่มันไม่เอื้ออำนวยโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งทำงานเงี้ยส่งผลให้เราปวดหลัง
Search Google ชื่อเราก็สามารถหาข้อมูลเราได้แล้ว
เกี่ยวกับการแฮ็กข้อมูลอะไรต่างๆ มันเด้งเข้ามา มันอาจจะเอาข้อมูลสำคัญสำคัญของเราไปได้ครับผม